สวัสดีค่ะ สวัสดีสาวๆของ Rabbit ทุกคนเลยนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ พี่ต่ายจะมาแนะนำครีมกันแดดสำหรับคนที่มีปัญหาสิวโดยเฉพาะเลยนะคะ ซึ่งเราปฏิเสธไม่ได้เลยนะว่ากันแดดเนี่ยเป็นอะไรที่ขาดไม่ได้ คือจำเป็นมาก อยู่ในบ้านก็ต้องทานะคะ ออกนอกบ้านยิ่งต้องทานะคะ ซึ่งถ้าใครที่ เน้นแต่จะแบบทาครีมบำรุงแต่ไม่ทาครีมกันแดดเนี่ยบอกเลยว่าผลที่ตามมาจากการที่เราไม่ทาครีมกันแดดเลยคือทำให้ผิวเราเนี่ย แห้งเหี่ยว ผิวเหี่ยวได้ง่าย ผิวดำคล้ำได้ง่ายนะคะ แล้วก็ผิวมีโอกาสที่จะเกิดฝ้าได้แบบง่ายมาก เพราะฉะนั้นครีมกันแดดจำเป็นขาดไม่ได้เด็ดขาดนะคะ และพี่ต่ายก็จะเจอคำถามจากน้องๆหลายๆคนว่าแบบพี่ต่ายหนูเป็นสิว หนูใช้ครีมกันแดดตัวไหนดีคะ พี่ต่ายแนะนำครีมกันแดดสำหรับคนที่มีปัญหาสิวได้ไหมคะ ก็คลิปนี้ก็เลยมาทำให้แล้วกัน เพราะว่าอันนี้จะเป็นครีมกันแดดที่พี่ต่ายใช้อยู่แล้วนะ พี่ต่ายต้องบอกว่าพี่ต่ายมีปัญหาสิวนะทุกคน คือตั้งแต่สมัยเป็นวัยรุ่นนะจะเป็นสิวที่แบบหนักมาก ชนิดที่ว่า หน้าเราอะไม่มีพื้นที่ว่างนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็เป็นอยู่แต่ก็ไม่ได้เยอะเหมือนสมัยก่อนแล้วนะคะ ก็รักษาค่อยๆรักษาไปให้มันค่อยๆดีขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นครีมกันแดดที่ตอบโจทย์สำหรับคนที่มีปัญหาสิวโดยเฉพาะเลย เขาเป็นครีมกันแดดของ bidermax แต่ก่อนอื่นที่จะไปเมาท์มอยว่านางใช้ดีขนาดไหนนะพี่ต่ายขอเท้าความก่อนว่าของ bidermax นะคะเขาเป็นแบรนด์ของน้องนุชานะคะ จากช่อง Happy นุชานะคะ ซึ่งถ้าพูดถึงน้องนุชาเนี่ยทุกคนจะต้องคุ้นว่าแบบเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นสิว แล้วก็มาทำคลิปแชร์วิธีการรักษาสิวต่างๆ ลงใน YouTube นะคะ เพราะว่าพี่ต่ายตามน้องเขาตั้งแต่ตอนที่พี่ต่ายยังไม่ทำ YouTube เลยนะ แล้วแบบโหสภาพผิวหน้าเมื่อก่อนเขาคือหนักจริงๆอะทุกคน หนักอะแต่พอเราเจอเขาเดี๋ยวนี้เราจะเห็นเลยว่าพัฒนาการในเรื่องของการรักษาสิวหรือว่าผิวพรรณของเขาคือดีมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เขาจะทำสินค้าหรือว่าผลิตภัณฑ์อะไรออกมาเนี่ยเขาจะเหมือนเข้าอกเข้าใจคนที่เป็นสิว เขาจะทำสินค้าออกมาที่ตอบโจทย์สำหรับคนที่มีปัญหาสิวตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่เขาทำออกมาที่ตอบโจทย์สำหรับคนที่มีปัญหาสิวเหมือนกันนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าเขาเป็นครีมกันแดด physical แบบ 100% เลยนะคะ คือไม่ทำให้เกิดการอุดตันต่อผิวนะคะ แล้วก็มี SPF สูงถึง 50 PA บวกบวกบวกเหมาะมากๆสำหรับคนที่มีปัญหาผิวแพ้ง่ายหรือว่าผิวบอบบางนะคะ เพราะว่าเขาผ่านการทดสอบการระคายเคืองจากแพทย์ผิวหนังแล้วด้วยนะคะ ตัวนี้พี่ต่ายต้องบอกเลยว่าเนื้อสัมผัสเขาอะคือค่อนข้างที่จะบางเบาไม่เหนียวเหนอะหนะและเวลาที่ทาลงผิวสักพักหนึ่งค่ะ เราจะรู้สึกว่าผิวมันจะ matte ขึ้นนะคะ ผิวจะ matte แต่ว่าหน้าไม่วอกนะ หน้าไม่วอกหน้าไม่ลอยนะคะ หลอดนี้เขามีวิตามิน B3 ที่ช่วยปรับผิวให้กระจ่างใสขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยลดการอักเสบลดการเกิดสิวใหม่ได้อีกด้วยค่ะ แนะนำเลยนะเป็นกันแดดอีกตัวหนึ่งที่แบบเหมาะมากและก็ตอบโจทย์มากสำหรับคนที่มีปัญหาสิว โดยเฉพาะเลยนะคะอ่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะ แล้วสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจครีมกันแดดของ bidermax นะคะ เดี๋ยวพี่ต่ายจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปก็ลองเข้าไปติดต่อสอบถามสั่งซื้อกันได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเจ๊จะได้มีกำลังใจทำคลิปออกมาบ่อยๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้ามีอะไรดีๆ อะไรเด็ดๆเนี่ยเดี๋ยวจะมาทำคลิปบอกต่ออีกเช่นเคยคลิปนี้สวัสดีค่ะ